สบายดี กราบสวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อซวยอีหลีเด้อพี่น้อง ตอนนี้ 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม กำลังเข้ามาฮอดบ้าน แล้วประเด็นฮะ เข้ามาฮอดบ้านนะ ไฟดับ ไฟดับเบิดเขต ตั้งแต่อยู่นอกทางดำจนเข้ามาฮอดบ้าน คือสิทั่วเมืองปากซองเลยนะ ไฟดับ ไฟดับตั้งแต่ประมาณ 5 โมง จนตอนนี้ 1 ทุ่มแล้ว ไฟก็ยังบ่มา แล้วก็เครื่องก็หลายแฮงจนบ่าวอ้วนเอาเมือบ่ได้ พัสดุอะเอาเมือบ่ได้ เห็นบ่ รถเสริมทางหน้านี่ จนได้เอิ้นรถเสริมมาเสริมพี่น้อง โพดโพดดอก เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยนำยางรถรั่วสองเทื่อหากะพอแฮงแล้วนะ จักมันเจออีหยังต่ออีหยังมื้อนี้ บ่ไหวดอกนะนี่ ฮะ ไฟมาบ่ บ่ได้มานี่ โซลาร์เซลล์ ตามไปป่า โอ้ กาแฟยังกองเต็มอยู่พี่น้อง กาแฟก็บ่ได้ขนขึ้นรถเอาเฮ็ดบาดนี้ ไฟก็ดับ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ไฟดับ ทรมานอีหลี เบิ่งแต่เครื่องแล้วเต็มรถพี่น้องเอ้ย ล้นรถเลย ล้นรถเครื่องอะ ไฟก็ดับ ใกล้สิฮอดเฮือนแล้วแหละพี่น้อง อีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปฮอดเฮือนแล้วจั่งถ่ายต่อดีกว่า เครื่องความหลาย สอบหนึ่ง ยัง ยางรั่วสองเทื่อ โพดอีหลี ฮะ
ขี้เกียจบ่
ข้อยเปลี่ยนไส้ใหม่เลย ไส้นอก
ไปจอดบ่ทางอีก
ไปจอดจักเทื่อ ข้อยบ่เคยจอดจักเทื่อ มีแต่เปลี่ยนไส้ใหม่
ป้า ไว้ตั้งแสนหนึ่งพุ่น
อีหยังว่าแสนหนึ่ง
เอ้า รวมของ
เปลี่ยนไส้บัดนี้รวมทั้งหมดมัน 270,000 พู้น
ปาดบ่
ปาดแล้วนะ
ปาด
นี่บ่มี
อ้าว ก็ไฟนี่ หน่อยสิมือบ่จัก
เครื่องไป จ้า ไปดีจ้ะ
มีแต่อันใหญ่ๆ ไงก็ไง บ่ให้เว้า ลงติ โอ้ย ไฟก็ดับ ตายแล้ว ดับก็บ่แจ้ง มันสิเห็นอีหยัง แบตก็หมด
โทรศัพท์ตอนนั้นข้อยยังมีอยู่เด้อ
เพิ่นบ่ฮู้เลยว่าเฮาอัดคลิปครับพี่น้อง เพิ่นว่าเฮาเปิดแฟลชเนี่ย มีพาวเวอร์แบงค์บ่
บ่มี บ่เคยใช้จักเทื่อ
ดังดอกสะแบงบานแลงอยู่ทางหน้าเฟซ ฮะ
เอารถใหญ่
รถใหญ่ ทำอิดมันบ่มีเครื่องส่ำนา ของรถมาช้า รถขนส่งมาช้ามื้อนี้ ก็คิดว่าบ่มีของ ก็เอารถจักรไป คันฮู้ว่าหลายแบบนี้ โอ้ย ก็เอารถใหญ่แล้วไป ไงก็บ่ให้เว้าความไง เลขออกรถข้อยโลดมื้อแลง ไผอยากถืกเลขซื้อโลด
รถไฟ
โอ้ย รถเจ้ามันบ่ออกดอก
กันเลย
ไปหัวสองเทื่อพู้น
เอาออกไปเบิดเลย
เอาไปหมดแล้วแหละ ไปแยกเครื่องขัดเครื่องอีก
ไฟฟ้าก็บ่มี ลำบาก
ไฟนะ ขี้หลายอีหลี
ขี่มามืดไปเลยเนาะ ขี่มา
มืด ฮุ่งแต่อยู่เขื่อนแหละ อยู่เขื่อนเขาใช้ไฟเขาเอง ไฟมืดหมดบ้าน มืดคักอีหลีเด้อ สิให้เบิ่ง บ่เห็นหยังดอก ไป
ใหญ่นำอันนี้
อันนี้เครื่องก่อน เบิ่งเครื่องพี่น้อง โอ้ย ปานนั้นสิให้ข้อยเอามาหมด ความหลาย อันนี้ยังหาบ่หมดเลยนี่ ยังอีกประมาณ 7-8 บิล หาบ่หมด ไฟนะ ขี้ร้ายอีหลี สิ 2 ทุ่ม เครื่องมีแต่อันใหญ่ๆ
แม่น 50-60 อันไป
ฮอดอยู่ดอก แบตโทรศัพท์กะเมิด หลายอีหลี ตัวนั้นของรุ่งอรุณ ตัวในถุงยางของรุ่งอรุณ หิวข้าวกะหิว ตัวนี้รุ่งอรุณปากซ่อง ตัวนี้ของตูน มีไส้ ไปพี่น้อง ขอแยกเครื่องคัดเครื่องก่อนว่าของไผเป็นของไผ ฟ้าวเมืออีกแล้ว เฮายังสิเมือบ้านเฮาอีก เมือเฮือนเฮาอีกได๋นี่ อ้าว แบตเมิด ไฟดับ ไฟดับเอง แบตเมิด สายสาก พาวเวอร์แบงก์กะบ่มี กำลังแล้วพี่น้องเอ้ย จน 3 ทุ่ม ไฟก็มาได้ประมาณ ไฟมาจักโมงวะ 8 โมงเนาะ ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะ ไฟมา <coughs> เมื่อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งผู้เครื่องความหลาย เอามาบ่หมด หาบ่เห็น หาบ่พ้อ ยังหาอีก มื้ออื่นพู้นแหละจั่งสิไปเอาตัวนั้น ส่วนตอนนี้เฮากะแยกเครื่องตัวใหญ่ ดีแต่ตัวใหญ่อยู่นี่แหละ อยู่ภูหมอน แล้วพวกนี้เฮาสิเอาเมือหนองสะพัด เอาเมือบ้าน เอาเมือพี่น้อง มื้ออื่นเช้าแล้วสิเลาะส่งเขา จักสิได้นอนแต่ใดอีก ตื่นแต่เช้าอีกแล้วไปส่งเขา ดีแล้ว มื้ออื่นตอนเช้าสิไปถ่ายคลิปตอนเช้าให้เบิ่ง ตื่นแต่เช้า จักสิตื่นได้จักบ่ เมื่อย ปวดเบิดหลังนี่ ขี่รถคือเห็นทางแล้วพี่น้อง เต้นกะเต้น นั่งกะได้นั่ง เบาะน้อยเดียวนึง ความเต้น เลขกะบ่ถืก เลขออกแล้ว เลขลาวมันออก 75 พี่น้อง ป้ายรถบ่าวอ้วน 73 ซื้อ 73 คันออก 73 นี่ โอ้ ถืกหลายเติบอยู่ได๋ มันไปออก 75 งวดหว่างแล้วก็ออก 75 ออกแต่ตัวเก่าเลข เฮ้ย ตายแล้ว ไป เดี๋ยวเราสิฟ้าวขนเครื่องขึ้นรถแล้วก็เมือเฮือนหาอาบน้ำนอนบัดนี้ ข้าวเฮากินแล้ว ตูดอยู่นี่แหละ กินอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ติดตามนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่พี่น้อง คอมเมนต์เล่นนำกันแหน่ เจอกัน EP หน้าพู้นแหละ คลิปนี้ก็น่าจะลงตอนเช้า ลงมื้ออื่นเช้า เดี๋ยวเมือเฮือนยังสิไปตัดคลิปอีก สมชายตัดคลิปแล้วอีกนั่นแหละ จักสิได้นอนตอนใด ไป เจอกัน EP หน้า บ๊ายบายพี่น้อง สวัสดี สวัสดีครับ